ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเที่ยวจังหวัดมุกดาหาร1วันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านเรานะคะ เป็นป่า ป่ารกมากแต่ร่มรื่นนะคะ ที่บ้านเราก็มีแต่ป่า มีแต่นกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทางเข้าก็แบบดีมาก อันนี้ข้างทางก็เป็นป่านะคะ รู้สึกดีมากๆเวลาที่ขี่รถ คือดีอะแก ตรงนี้ค่ะก็เป็นหมู่บ้านเวียดนามนะคะ ส่วนใหญ่แถวนี้ก็เป็นแบบบ้านคนเวียดนามนะคะ เชื้อสายยวนนะคะ อันนี้เป็นทางลัดที่เรามาบ่อยมากนะคะ เป็นทางที่แบบเล็กๆนะคะ ก็จะมีบ้านคนมีป่ามีอย่างเงี้ย แต่ตรงนี้คือในเมืองแล้วนะ จะเป็นซอยเล็กๆอะไรเงี้ย ให้เราได้แบบเข้าไปอะแก ฉันชอบใช้ทางนี้หลบตำรวจตลอดนะคะ เป็นทางลัดที่เราควรจดจำเพื่อที่จะไม่ต้องเสียเงินให้ตำรวจใช่ปะ แล้วก็มาพักกินชาเย็นนะคะ ที่ร้านนี้ไม่ได้มาร้านนี้นานมากๆ แต่ก่อนนี้มาทุกวันเลย ก็เลยลองกลับมากินอีกนะคะ รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิม แล้วก็หยุดพักกินนะคะ กินน้ำแป๊บหนึ่งนะคะค่ะแถวนี้วันนี้เขาฉีดวัคซีนกันรถก็จะเยอะหน่อยนะคะ มีรถจอดเยอะมาก ปกติเนี่ยไม่มีคนนะคะ ก็พามาต่อที่ตลาดอินโดจีนนะคะ ตัวนี้เป็นท่าเทียบเรือเนาะ คนลาวข้ามอะไรอย่างเงี้ยข้ามไปประเทศลาวเนาะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศของตลาดอินโดจีนนะจ๊ะ ก็จะเงียบเหงามาก เพราะว่าเป็นโควิดอะไรเงี้ย คนก็ไม่ค่อยมาใช่ปะก็จะมีขายเสื้อผ้าขายของใช้ของกินขนมเยอะแยะมากมาย แว่นตรงแว่นตาเสื้อผ้าจากประเทศจีนเวียดนามอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีขายที่นี่เลยนะคะ ใครที่ว่างๆก็แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าเห็นไหมคะ สวยมากเป็นของแบบโบราณ handmade ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เลี้ยวเข้ามาที่วัดแถวนี้นะคะ ก็จะมีสระน้ำนะคะ มีเต่ามีปลาก็มาให้อาหารได้นะคะ ให้ขนมปังอะไรเงี้ย ซื้อหมูยอให้นางนะคะ นี่ก็เป็นภาพวัดนะคะ วัดก็ใกล้ๆตลาดโยจีนนะคะ ก็ดูบรรยากาศนะคะ มีพระใหญ่ด้วยนะคะ เป็นวัดที่แบบน่ามาเที่ยวเนาะ แล้วก็จะออกจากตรงนี้นะคะ ไปที่อันนี้เป็นตัวเมืองนะคะ มุกดาหาร ตัวเมืองใกล้ๆกัน ก็จะเป็นภาพบรรยากาศมีร้านอาหาร อาหารเวียดนามนะคะ ตรงนี้ก็ถึงสะพานที่เราต้องเลี้ยวโค้งนะคะ ข้างๆสะพานเขาก็จะทำเป็นแบบเป็นเขื่อนหรือเปล่าให้แบบเดินเล่นขี่จักรยานได้นะคะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ ไม่รู้จะเสร็จชาติไหนนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นวัดนะคะ ข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำโขง อันนี้ก็ถึงบ้านเราแล้วค่ะ บ้านนาโปน้อยแถวบ้านอีฉันเองนะคะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ ก็จะมีบ้านคนสอง